สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับเราครับน้องลักกี้สาวน้อยแสนซนครับผม วันนี้ ก็ ประมาณบ่าย 2 โมงครับ ตอนนี้เราพาเด็กๆมา อาบน้ำนะครับ อยู่ที่บ่อแห่งหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ทุ่งนา นะครับ เลยอากาศร้อนก็จะพามาอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปค่อยไปกินหญ้าต่อ นะครับดูเด็กๆมาอาบน้ำเลยตัวดำเมี่ยมเลยครับ นี่ นี่ อาบน้ำก็เล่นกันอยู่สองคนนะครับ สวัสดีครับ หนูขึ้นด้วย หนูขึ้นด้วย นี่ เอางาแทงดิน ยกขาขึ้น นี่ ฉลาดนะครับ ฉลาด ไอตัวเล็กนี่ฉลาดนะครับ นี่ นี่ เอาลงไปอีกแล้ว ลงโอสไลเดอร์ เล่นสไลเดอร์ครับ สไลเดอร์นี่กี้ชอบนะ สไลเดอร์เนี่ย เอาติงลิงติงลิงติงลิง ตัวปวบลงไปอีกแล้ว นะครับ บรรยากาศยามทุ่งก็ มีลมหนาวนะครับแดดบ้างลมบ้างครับ ตามธรรมชาติไป นะครับ นี่ก็พาเด็กๆมาเล่นครับ นี่ควานครับควาน มา ดูช้างอาบน้ำด้วย ดูครับ เงา ฮะ ต้องเอาเปลมาผูกครับ ตรงนี้เย็นสบายมาก นี่ เอา โอ้โหเล่นงา เสียงเกลือกเลย นอนคู่ครับ นอนคู่ <laughs> นอนคู่ครับ นี่ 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 ไหน นานๆได้เล่นทีก็จะเล่นดีแบบนี้นะครับผม เพราะว่าน้ำทุ่งเนี่ยนะครับ เนื้อหนังเขาจะแบบเปล่งปลั่งนะครับเรียกน้ำทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นสระในสระนะครับ ก็เด็กๆลงเล่นนะครับ พาเด็กมาลงเล่นแก้คลายร้อนกัน ครับ น้ำไม่ลึกครับ น้ำแค่นี้เอง จะลึกอยู่ตรงกลางนู่นนะครับ แต่ก่อนผมเคยพาพี่ทรัพย์มงคลมาอาบตรงนี้นะครับ บ่อยๆนะครับ ดูครับ ตามภาษาเด็กน้อยครับ เล่นธรรมชาติ <laughs> อันน้อยนี่จะหายใจแบบ ออกปากเป็นเตรนะครับ ดังกกกกก ก็วันนี้พรุ่งนี้21 22 22แล้วก็จะเซ่นไหว้นะครับเสี่ยงทาย คางไก่ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงานนะครับ ก็วันที่22 23เราก็จะเดินทางแต่เช้านะครับแม่ๆ เดินทางแต่เช้า ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด็กๆของเรานะครับวันนี้ก็เลยพามาเที่ยวทุ่งนาให้สบายซะเลยนะครับทั้งพี่ทั้งน้องดูครับเล่นสบายใจของเขาแหละ นะครับ อาบน้ำตามธรรมชาติ ก็วันนี้เรามีผลไม้ทางเพจนะครับช่องน้องลักกี้สาวน้อยแสนซนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เข้าไป นะครับท่านใดอยากป้อนอาหารผลไม้นะครับเพราะว่า เราจะหาคะแนนนะครับเติมน้ำมันรถนะครับค่าน้ำมันรถค่ากินค่าอยู่ที่จะเดินทางไปหัวหิน วันที่23นี้นะครับยังไงก็ฝากแม่ๆติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกท่านทุกคน นะครับก็ไป เหมือนกับทำงานนะครับอยู่ที่นู่นนะครับที่ปางช้างหัวหินหมู่บ้านช้างหัวหินนะครับท่านใดที่จะไปก็ไปเจอความน่ารักของเด็กๆได้เลยที่นั่นนะครับ ที่นั่นก็จะมีสระน้ำอาบแบบนี้แหละนะครับยังไงก็ฝากแม่ๆกดติดตามด้วยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆไปกินหญ้ากันต่อนะครับ ก่อนจะพากันกลับบ้านยามเย็นนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้สาวน้อยแสนซน ด้วยนะครับน้องลักกี้ครับ น้องแฮปปี้นะครับผม พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับฝากกันไว้เลยนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ